ผู้ช่วยในสนามเป็นประธานคณะกรรมการจัดอันดับของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับท่านในอดีตที่ผ่านมาเคยเป็นประธานผู้ตัดสินนะครับ
ครับ
อ่าเคยเป็นประธานผู้ตัดสินฝ่ายเทคนิคของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินเนี่ยครับ
อ่ะไปบนเวทีครับตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงด้วยครับแม่ดูลีลาครับ ยกเท้าแล้วฟาดขึ้นเลย
หนึ่งนะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของกลุ่มพลังครับคุณชาย
ครับ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราเจอกันนะครับ
อ่า อ่ะเวลาอย่างเป็น
ยอดธงชัยยอดปิติ แล้วก็อเล็กอีกหลายต่อหลายคนนะครับอ่ะ มีพี่ชาพระรามหกครับคอยดูแลรายการให้ลุงหยูกิมหลูเลือกชัยนะครับอดีตเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมนะครับ ค่ายมวยสอเพื่อนจิตครับมาคอยแนะนำถ่ายทอดวิชาให้กับรุ่นหลังๆครับอ่ะหมดยกที่หนึ่งครับ
ยศสับมือ
อ่ะคู่สุดท้ายแล้วนะครับ คู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดของการไลฟ์สด
ด้วยครับเอา แม่ขยับหลอกครับ จิ้มต่อยฉกซ้ายครับเก่งกาจเยอะครับ
ใช้สิทธิ์นะครับ ซ้ายกับขวาครับ เนี่ยครับเท้าซ้ายแล้วครับอ่า ดาวโรดดวงใหม่เลยครับแข่งซ้ายหมัดซ้ายมาแล้วคุณชาย
โอ้ยอ้าว ดักรอรักสวนดักจิ้มขวาครับหลายคู่เลยครับวันนี้ มีนับมีน็อกก็เป็นเรื่องของนักมวยครับของมันโดนกันอ้าวฮุกซ้ายหน้าสั่นไปเหมือนกันครับเก่งกาจ
แข่งซ้ายนะครับต้องระวังให้ดีเลยครับทางด้านของซุปเปอร์แบ็คเอาละครับ
โอ้ย <laughs>
ซุปเปอร์แบ็คนั้นศอกอันตรายนะ
ครับอ้าวเดี๋ยวดูครับ เด้งเชือกยกบังโอ้ยจิ้มซ้ายโดนแล้วครับ ซุปเปอร์แบ็คโดนแล้ว เจ็บหน้าขาตีหน้าขาไปเรื่อย
ด้านล่างพี่เขาบางกะปิลงไปธนพลนะครับเอาละครับแข้งซ้ายเนี่ยครับยืนใกล้ๆนะครับ อ่า ได้ระยะนี่ต้องบอกว่าเนี่ยครับ ยกเลยครับ หวดเปรี้ยงเข้าไปแล้วครับโอ้ย
โอ้ยเอาละครับ มีโอกาสครับแบบนี้แพทย์สนามเตรียมตัวครับ แพทย์สนามเตรียมตัว ไล่แขนกดแขนตั้งไว้ ยกไม้สับไม้ตีหน้าขาไปได้ครับซุปเปอร์แบ็คพยายามจะเกี่ยวให้เสียศูนย์ครับ ปลายยกที่สอง แม่มาด้วยความมั่นใจครับซุปเปอร์แบ็ค อ้าวครับผ่านสองยกครับ แม่มีปัญหาเสร็จแล้วครับหัวไหล่ของ ซุปเปอร์แบ็คครับ โอ้ยุติเลยครับมีปัญหาครับคุณประสิทธิ์ครับ หัวไหล่หลุดครับแม่ก็ยังว่าครับเจอเก่งกาจเตะยัดเข้าไปครับ จบเลยครับ ก็ระฆังตีแล้วครับถือว่าเป็นการยุติการแข่งขันในยกที่สามนะครับ
นะครับชูมือเรียบร้อยนะครับก็เก่งกาจครับ ชนะไปในยกที่สามนะครับก็ทางด้านของซุปเปอร์แบล็คนะครับ ก่อนหน้านี้เขาเคยหลุดมาแล้วคุณชาย
อ่าก็เป็นเป็นเรื่องปกติอ่าครับ
แล้วก็รักษาพักใหญ่นะครับ
นี่ครับพอ
และพยายามจะเอาใส่แล้วนะครับแต่ว่าใส่ไม่ไม่ไม่ได้แล้วครับ
พยายามจะฝืนตัวเองครับแต่ว่าถ้าแบบ
ถือว่า
อย่างน้อยความปลอดภัยเป็นเรื่องอันดับหนึ่งครับคุณประสิทธิ์ครับเกมการต่อสู้ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดครับ
อ่าเดี๋ยวดูมีมีช่วงพักยกให้ดูไหม
ก็อย่างว่าครับยกที่ผ่านมานี่เตะยัดท่อนแขนไปเรื่อยนะครับเอาท่อนแขนรับเอาท่อนแขนบังนี่ครับต้องพยุงเลยครับ แต่ไม่